จ๊ะนงผณียืนยัน แจ็คธนพล เตรียมเข้าพิธีแต่งงาน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ รับมีหนุ่มคนใหม่คุยแล้ว ก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์เมื่อนักร้องลูกทุ่งหนุ่ม แจ็คธนพล ออกมาประกาศจากวิวาห์ฟ้าแลบกับแฟนสาวนักร้องลูกทุ่ง เอ็มรามิดา ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ล่าสุดเจอตัวนักร้องสาวลูกทุ่ง จ๊ะนงผณี อดีตคนรักเจ้าตัวก็ยอมรับว่ารับรู้จากข่าวเหมือนกัน ยินดีกับทั้งคู่ ถ้าเขาเชิญไปร่วมงาน ถ้าว่างจะไปร่วมแสดงความยินดี สาวจ๊ะบอกว่าตั้งแต่เลิกกับแจ็คไปปีกว่าไม่เคยคุย ไม่เคยเจอกันเลย เรื่องที่เขาประกาศแต่งงานก็ไม่คิดว่าเร็วไปหรอก ด้วยอายุพี่เขา ส่วนที่จ๊ะมักโพสต์คำเศร้าๆผ่านทางโซเชียล หลายคนก็โยงว่าเกี่ยวกับอะไร กับที่แจ็คประกาศแต่งงานหรือเปล่า นักร้องลูกทุ่งสาวปฏิเสธทันทีว่าไม่เกี่ยวเลย หนูเลิกกับพี่เขามานานมากแล้ว ไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว เรื่องหัวใจของตัวเอง ยอมรับว่ามีคนที่กำลังคุยคุยกันอยู่ เป็นคนนอกวงการ คุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ พ่อกับแม่ก็เคยเห็น แต่เห็นผ่านจอโทรศัพท์ เวลาวิดีโอคอลคุยกัน สาวจ๊ะยังเล่าเรื่องขำๆอีกว่า พ่อแม่ตัวเองอยากให้มีแฟนมาก เพราะกลัวลูกเหงา ทำงานเหนื่อยๆ เครียดเครียด อยากให้ลูกมีใครสักคนไว้คุย เลยเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้ เรื่องสเปคหนุ่มๆของพ่อแม่เริ่มแคบลงละ เหลือแค่เป็นผู้ชายทำงาน ขยัน ดูแลลูกเราได้